สวัสดีครับ พบกับ Bumper to Bumper ฮะวันนี้ฮะเราอยู่ในงาน Car of the Year 2024 ครับเพื่อนๆฮะ แน่นอนฮะมันเป็นแหล่งรวมรถยนต์นะฮะหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะฮะรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้ามากมายทีเดียวฮะวันนี้ฮะ Bumper to Bumper มาต้องไม่ธรรมดาเพื่อนๆฮะเราจับรวบรวมเอารถยนต์ไฟฟ้าที่เรามีทั้งหมดภายในงานนี้นะโอ้โหแบบ20กว่ารุ่นโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาลองกันนะฮะว่า0ถึง100แต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงใครจะเจ๋งกว่ากันนะฮะ โดยเรามีcondition แบบนี้ครับเพื่อนๆฮะ เรานั่ง 2 คนเพื่อนๆนะ เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆไปเพื่อนๆ หยุดนิ่งไปถึง100นะฮะ ใช้เครื่องมือวัดนะ เดี๋ยวดูกันว่าใครมันจะแรงกว่ากันครับเพื่อนๆฮะ ไปติดตามครับ
ลำดับที่ 27 neta v
9 100
ลำดับที่ 26 MG Maxus 9
1ไป
โอ้ยมันไม่ฟรีเว้ย มันไปเลย
ลำดับที่ 25 MG ES
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย traction ทำงานด้วย
8 9 100
ลำดับที่ 24 Great Wall Motor Aura 07 Long Range
100
ลำดับที่ 23 MG4 Electric
60 70 80 90 100
ลำดับที่ 22 BYD Dolphin
6 7 8 9 100
ลำดับที่ 21 BYD Atto 3
5 6 7 8 9 100
ลำดับที่ 20 Volvo C40 Recharge Pure Electric Single Motor ลำดับที่ 19 Volvo XC40 Recharge Pure Electric Single Motor
8 9 100
ลำดับที่ 18 Toyota bZ4X
ไป 100
ลำดับที่ 17 ฉางอัน deepal S07
1
ลำดับที่ 16 BMW iX3
8 9 100
ลำดับที่ 15 ฉางอัน deepal L07 ลำดับที่ 14 Mercedes-Benz EQE 350
6 7 8 9 100
ลำดับที่ 13 BMW iX
ไป 8 9 100
ลำดับที่ 12 BMW i4
100
ลำดับที่ 11 Audi Q8 e-tron Sportback
ไป 100
ลำดับที่ 10 Lexus RC 450e Premium
จริงคอรอไว้ก่อนเลย100
ลำดับที่ 9 BMW i7
เสียงดูเสียงดูเสียงดูเสียง7 8 9 100 อุ้ย 4.7
ลำดับที่ 8 Great Wall Motor Aura 07 Performance
8 9 100
ลำดับที่ 7 Volvo C40 Recharge Pure Electric Twin Motor
ไป
เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
ลำดับที่ 6 Volvo XC40 Recharge Pure Electric Twin Motor
ไปโอ้ย
ลำดับที่ 5 Lotus Eletre S ลำดับที่ 4 Mercedes-Benz EQS 500
ป้าย
เสียงเหมือนยานอวกาศ
100 4.47
ลำดับที่ 3 byd Seal All Wheel Drive Performance
100 3.96
ลำดับที่ 2 Audi e-tron GT
เพราะดูดิมันไอ้นี่กว่าเยอะเลย
100
และอันดับที่ 1 Mercedes AMG EQE 53
ไปเลย
100 3.40โอ้ย